น้องอ๋อม ไปโรงเรียนแล้วเหรอ น้องอิ๋วอะ
ไปโรงเรียนแล้ว
ไปโรงเรียนแล้ว กินนมยัง
เสร็จแล้ว
กินข้าวยัง
ยังไม่กิน
ไม่กิน
ขี้เกียจกิน
ขี้เกียจกิน ทำไมต้องขี้เกียจกินนะ
ขี้เกียจกิน
วันนี้ วันนี้ที่โรงเรียนมีกิจกรรมอะไร
ตลาดนัดตัวน้อย
น้องอิ๋ว ที่โรงเรียนมีกิจกรรมอะไร
ตลาดนัดตัวน้อย
วันนี้ แม่ ทำขนมไปใช่ไหม ทำขนมไปเลี้ยงเพื่อนๆใช่ไหม เอาไปขายด้วยอ่ะ น้องอิ๋ว ได้ร้องเพลงป่ะวันนี้ วันนี้วันอะไรน้องอิ๋ว
อายุ
อะไรนะ
อายุ
ไม่รู้ วันนี้วันอะไรยังไม่รู้อีก ถามพี่อ๋อมด้วยวันนี้วันอะไร
ไม่วันอะไร มันสุกร์ มันสุกร์ What? ไม่ค้าไหม
น้องอิ๋วเรียนอยู่อยู่ อยู่ชั้นไหนเนี่ย น้องอิ๋ว
อนุบาล
ฮะ
อนุบาล
อะไรนะ
อนุบาลสาม
พูดดังๆนี่
อนุบาลสาม
อนุบาลสาม เพื่อนเยอะป่ะที่โรงเรียน วันนี้ ที่โรงเรียนมีกิจกรรมตลาดนัดตัวน้อยนะ แม่ทำขนมไปให้น้องอิ๋ว เลี้ยงเพื่อนๆนะ เดี๋ยวทำขนมเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่กลับมา รับพ่อตามไปทีหลัง ไปเตรียมตัวไว้รอนะ น้องอิ๋ว ฮะ
ใส่
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย โอเค
ไปชิวชิว ไปชิวชิว
ให้ปากให้ปากคนอื่น
ชิวชิว
หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ไม่มีกันจ้า
หวัดดีด้วยหวัดดีด้วย
ทำดีๆทำดีๆทำดีๆวันดีดีๆสวย
หวัดดีดีๆหวัดดีดีๆ หวัดดีดีๆ เอาหวัดดี หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ไม่เรียกนะคะ
พูดสิ พูดดัง พูดดังดิ น้องอิ๋ว ทำดีๆ
ๆสวัสดีค่ะก็เลยเดินไปแล้วเดี๋ยวดิสวัสดีค่ะ
น้องอ๋อม
สวัสดีค่ะก่อนลูก
อ้าวหันหน้ามาดิ
นักเรียนทำดีๆ
หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
หมดแล้วเนี่ยนะคะสวัสดีค่ะ
เอาครับวันนี้ แม่น้องอาร์มได้ทำขนม ไป ที่โรงเรียน น้องอ๋อมน้องอิ๋ว โรงเรียนเก่าที่น้องอาร์มเคยเรียนนะฮะ ก็ลูกทุกคนก็เรียนที่โรงเรียนนี้หมดครับไม่ว่าจะเป็นน้องอ้อมน้องอาร์ม น้องอ๋อมน้องอิ๋วก็จะเรียนที่โรงเรียนนี้ ก็ทางโรงเรียนก็จะมี กิจกรรม บ่อยๆก็วันนี้ก็เป็น กิจกรรมตลาดนัดตัวน้อย ซึ่งคุณครูก็ แจ้งมาทางแม่น้องอาร์มว่า ให้ทำขนม ไปสมทบที่ตลาดนัดตัวน้อย ให้น้องออมน้องอิ๋วเป็น คนเลี้ยงเป็นคนแจก ก็เด็กๆก็จะ ชอบทาน แบบนี้พวก สอดไส้ช็อกโกแลต แล้วก็น้ำตาล ก็จะมีคุณครูด้วย วันนี้ ผม เมื่อวานก็ฝนตกหนัก ฝนตกเพิ่งหยุดครับ ตกหนักมาก ก็พอดีฝนหยุด ดีครับฝนหยุดให้ฮะ ก็ เดี๋ยว ต้องไปส่งน้องออมน้องอิ๋วก่อน แม่เขาไปส่งก่อน เดี๋ยวค่อยค่อยกลับมาเอาขนมทีหลัง เพราะว่า ไปเลี้ยงก็สายๆหน่อยฮะประมาณ เก้าโมงสิบโมง ก็เดี๋ยว แม่น้องอาร์มกลับมาอีกรอบหนึ่ง กลับมาเอาขนมไป ก็ จะทำไปตลอดครับ ถ้าทางโรงเรียนนี้มีกิจกรรมอะไร ไม่ว่าจะเป็น งาน กีฬาปีใหม่ วันวันอะไรสำคัญของโรงเรียนฮะ วันเด็กวันอะไรก็ จะทำขนมไปเลี้ยงเด็กๆที่โรงเรียนนี้มามาตลอด ตั้งแต่สมัย น้องอ้อมน้องอาร์มแล้ว มาน้องอ๋อมน้องอิ๋วก็ก็ทำไปตลอดครับ โรงเรียนนี้ เพราะลูกๆก็เรียนที่โรงเรียนนี้มา มาทุกคนนะ ก็เดี๋ยว สายๆครับ รอ แม่น้องอาร์ม กลับมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปพร้อมกันเดี๋ยวก็จะไปด้วยเหมือนกัน เด็กๆเยอะครับที่โรงเรียนนี้ ก็ เด็กๆก็มีอยู่ ประมาณสามร้อย สามร้อยคนนะ สามร้อยกว่าคน ก็เดี๋ยว แค่นี้ ก็มี ผู้ปกครอง เอาของมาหลายอย่างอะ แต่ก็ทำ ทำทำไปก็เยอะนะ ขนมนี่ก็ก็เยอะอยู่ ประมาณ สามร้อย สามร้อยชิ้นนะ ขนมที่ที่ทำอยู่นี้ ก็มีของกินหลายอย่างฮะ ก็อ้าวเดี๋ยววันนี้ ไปรถพ่วงข้างกัน โรงเรียนอยู่ไม่ไกลครับอยู่ อยู่ห่างจากบ้านประมาณ สองสามกิโล ก็เอาเอาพ่วงข้างไป จะไปกับแม่น้องอาร์ม ประหยัดน้ำมันรถยนต์นะ ใกล้ใกล้ๆนี่เองฮะ